หนังของ Transformers ภาคใหม่ Rise of the Beast กำลังจะเข้าเร็วๆนี้นะครับ แน่นอนครับเราก็ต้องมารีวิวกันตามหนังอยู่แล้วครับ เรามาชมการรีวิว Transformers ครั้งแรกของช่องนี้ครับ ใครอยากดูคันไหน รอลุ้นได้เลยว่าจะมาได้ดูกันไหม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ผมก็ซื้อเพลินไปหน่อยนะครับแม่ปรากฏว่าคลิปหนึ่งไม่จบ เพราะฉะนั้นเนี่ย Transformer อาจจะมาเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราคิดกันดีๆเนี่ย Transformer กับรถเหล็กเนี่ยมันก็ญาติๆกันแหละเนาะ เพราะว่า Transformer ก็แปลงเป็นรถได้ด้วยนะครับ แถมบางคันเนี่ยเป็นรถสวยด้วยนะครับ อย่างเช่น Bumblebee เนี่ย บางร่างนี่สวยมากเลยครับ เพื่อรับหนัง Rise of the Beast นะครับ เราเริ่มต้นด้วย Optimus Primal ดีกว่า แล้วผมเริ่มต้นแบบที่เล็กที่สุดเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น Optimus Primal Battle Master นะครับ ในหนังภาคล่าสุดเนี่ย Optimus Primal จะเป็นตัวเอกนะครับ ซึ่งมันเป็นหุ่น Transformer ที่สามารถแปลงเป็นลิงกอริลลาได้ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับ ก็คือเป็นลิงกอริลลา แล้วพอมันแปลงร่างอีกทีเนี่ยมันจะกลายเป็นปืนครับ แล้วปืนเนี้ยก็สามารถเอาไปประกอบกับตัว Transformer อื่นๆได้นะครับ เป็นอาวุธที่ Transformer ใช้ยิงได้ พร้อมกันแล้วนะฮะ เรามาแกะดูกันเลยครับ ก็จะเป็นลิงกอริลลาตัวเล็กๆนะครับก็ดูรายละเอียดดีอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มันมีลูกเล่นที่มันสามารถแปลงร่างได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปดูคู่มือก่อนครับว่าแปลงร่างยากไหม เขาก็จะระบุไว้นะครับว่าตัวนี้จะต้องแปลงร่างกี่ step นะครับ แล้วเขาก็บอกไว้ว่าตัวนี้จะแปลงอยู่6 step ก็ไม่ซับซ้อนมากนะครับ บางตัวเนี่ยผมไม่กล้าถ่ายคลิปเลยนะ เพราะว่ามันซับซ้อนมาก แต่ว่าตัวเนี้ยนะฮะ แปลงไม่ยากครับ กางแขนกางขาพับแขนพับขาออกมา ก็จะกลายเป็นปืนแล้วครับ นี่ฮะ ออกมา จากลิงกอริลลากลายเป็นปืน โอ้ยแล้วเป็นปืนที่ดูดีเลยนะครับ มีรายละเอียดด้วย แล้วก็มีการทำสี ไม่ได้เป็นสีเดียวนะฮะ เป็นสีเงินกับสีดำนะครับ โอ้ผมว่าใช้ได้ฮะ ตัวนี้น่าพอใจอยู่ แต่ว่าตัวเล็กไปหน่อย เขาเรียกว่าเป็น Optimus Primal ตัวจิ๋วนะครับ หรือ Pocket Primal อันนี้ขนาดตัวเล็กเนี่ยราคาก็ไม่เล็กนะครับ ตัวนี้ราคา6เหรียญ29 ที่อเมริกา แต่ว่าในไทยเนี่ยมีขายแล้วนะครับ ราคาประมาณ 400 กว่าบาท โอ้ราคาก็แรงเลยฮะ เมื่อเทียบกับรถของเราที่เราเล่นกันประจำนะฮะ เท่ากับรถพรีเมียมเลยทีเดียว ตัวต่อไปนะครับเราก็ยังอยู่กับ Optimus Primal นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่งนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่เรียกว่าเป็น Beast Alliance Beast Weaponizer นะ 2 Pack นะครับ ในแพ็คเนี่ยก็จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็นหุ่นยนต์ตัวหลักของเรา ซึ่งกล่องเนี่ยจะเป็น Optimus Primal ส่วนตัวที่2เนี่ยจะเป็นอาวุธครับ แต่อาวุธก็แปลงร่างได้เหมือนกันนะครับ เห็นเราเป็นเสือแบบเนี้ยเราสามารถแปลงจากเสือเป็นอาวุธได้ ฟังดูแล้วคอนเซปต์ก็ดีเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกัน แพ็คอันนี้เป็นแพ็คกระดาษแบบนี้หมดเลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะลดการใช้พลาสติกลงเนาะ เพราะตอนนี้ หลายประเทศเขาเริ่มใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะครับ ลดการใช้พลาสติกนะฮะแล้วก็แกะกระดาษตรงนี้ครับ ออกมา ตัวแรกที่ออกมานะครับก็คือ Optimus Primal นะครับ ตัวนี้สามารถแปลงร่างจากหุ่นยนต์เป็นกอริลลาได้ นะ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเยอะ คือผมมองแล้วทรงหุ่นยนต์มันก็คือเป็นหุ่นยนต์ทรงยืนอยู่แล้วนะฮะ ตัวทรงกอริลลาเนี่ยมันก็ เป็นทรงคล้ายๆกับทรงยืนคล้ายๆกันนะครับ ไม่เหมือนกับการแปลงจากหุ่นเป็นรถเหมือนกับ Transformer ตัวอื่นๆในภาคก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอาวุธครับ เป็นเสือนะฮะ ตัวนี้ชื่อว่า Aerostrike นะครับ ก็จะเป็นเสือที่สามารถแปลงร่างเป็นอาวุธได้เราอดใจรอกันไม่ไหวแล้วว่ามันจะแปลงร่างยังไง เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกันก่อน <laughs> ถ้าไม่ดูคู่มือเราก็แปลงร่างไม่เป็นนะครับ ตัว Optimus Primal เนี่ยเขาบอกว่าเป็น7 step นะครับ หรือ 7 ขั้นตอน ส่วนตัวอาวุธเนี่ย Aerostrike เนี่ยก็คือแค่ 5 ขั้นตอนเท่านั้นเอง เราดูละ เราไปลองแปลงร่างกันดูครับ ผมเริ่มที่ Aerostrike ก่อนนะครับ เป็นเสือแต่ว่ามันสามารถกางออกมาแบบนี้ได้ โอ้มันก็ดูแปลกอยู่นิดหน่อยนะฮะ เป็นเสือที่กางอวัยวะออกมาได้ แล้วก็กลายเป็นหน้าไม้ครับ นี่ฮะ มันแปลงง่ายมากเลย แค่นี้จบแล้วนะครับ ก็เป็นหน้าไม้ที่เป็นอาวุธนะฮะ สามารถเอาไปประกอบในมือของ Optimus Primal ได้เลยนะฮะ มาคู่กันเลยคู่นี้ ในขณะที่ Optimus Primal เนี่ยก็สามารถแปลงเป็นกอริลลาได้นะครับ แต่อย่างที่บอกไป body มันคล้ายๆกันเนาะ มันก็เปิดบิดเปิดบิดอย่างนี้ได้นะครับ นี่กลายเป็นกอริลลาแล้วเรียบร้อย Time Lapse อาจจะเร็วไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมมีแปลงร่างกลับนะฮะ จะได้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ เป็นเวอร์ชั่นกอริลลาแล้ว คราวนี้เราอยากแปลงกลับเป็นหุ่นยนต์นะครับ เราก็บิดเท้านะครับ ดึงขาให้ยาวขึ้น ดึงแขนให้ยาวขึ้นได้นะครับ คือตัวกอริลลาเนี่ยจะแขนขาสั้น แต่ว่าตัวหุ่นยนต์เนี่ยแขนขาจะยาวขึ้นนะครับ จากนั้นจุดสำคัญก็คือจะเปลี่ยนหัวนะฮะ ซึ่งเปลี่ยนหัวเนี่ยไม่ต้องถอดนะครับ แค่ พับแล้วก็หมุนนะฮะ จากกอริลลาก็จะกลับเป็นหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง แต่ผมชอบ Optimus Primal ดีไซน์แบบเก่ามากกว่า เพราะหัวมันจะเป็นสีน้ำเงินคล้ายๆ Optimus Prime นะฮะ มันก็จะดูแตกต่างจากกอริลลาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีดำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูคล้ายๆกันเลย บางทีไม่ดูจริงๆเนี่ยดูไม่ออกนะฮะระหว่างหุ่นยนต์กับกอริลลา เอามาดูคู่กันนะครับ ตัวปืนเนี่ยจะเล็กกว่านะฮะไซส์เล็กไปเลย ส่วนตัวกอริลลาเนี่ยที่เป็นไซส์ถัดมาเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แน่นอนฮะไซส์ใหญ่ขึ้นมีจำนวนตัวมา 2 ตัวราคามันก็แพงขึ้น ที่อเมริกาขายอยู่ประมาณ 16 เหรียญนะครับ แต่ว่าในไทยเนี่ยผมเห็นราคาแล้วก็ราวๆ 1,200 บาทนะครับ ถ้าใครชอบคู่นี้ก็ไปซื้อกันได้ อ่ะยังไม่จบ ผมบอกแล้วมีเยอะนะฮะ ซื้อมันมือไปหน่อย ชุดเดียวกันนะครับ Beast Alliance Beast Weaponizer 2 Pack นะครับ อันนี้เป็น Optimus Prime แล้วถึงเวลาของตัวเอกที่เราคุ้นเคยกันนะฮะ อันนี้ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนกันมากับ Chain Claw นะครับ ชื่อคล้ายๆ Chainsaw เพราะว่ามันแปลงร่างเป็นเลื่อยได้ มาแกะกันดูครับ อันนี้แพ็คมาเหมือนกันนะครับ เป็นแพ็คกระดาษ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาคัตเตอร์กัด กัดไม่ใช่ ตัดตรงนี้ครับ แล้วก็มันเป็นแพ็คที่แบบเย้ายวนให้แกะมากเลย มันไม่เหมาะกับการเก็บเป็นแพ็คเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบพลาสติกหุ้มอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ซื้อมาแล้วพร้อมแกะมากๆเลยนะครับ นี่ก็มีคู่มืออยู่ข้างล่างซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกะออกมาเล่นกัน ผมว่าสเกลนี้ก็รายละเอียดดูดีเลยนะฮะ ออกมาขัดใจนิดหน่อยตรงมือมันดูทื่อๆไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆของรถเนี่ย ดูโอเคนะ ผมว่าในระดับที่อันนี้เขาก็เป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กนะครับ ให้เด็กเล่นแบบนี้ผมว่าใช้ได้เลย อันนี้ก็เชนครอนะครับ หมาป่าที่จะแปลงร่างเป็นเลื่อยได้ ดูคู่มือนะครับสำหรับเชนครอหรือเจ้าหมาป่าเนี่ย เขาบอกว่าแปลงร่าง 4 step แปลงร่างง่าย แต่ว่า Optimus Prime เนี่ย 13 step นะครับ แต่คงไม่ซับซ้อนเกินไปมั้ง ถ้าอย่างนั้นเรามาแปลงร่าง Optimus Prime ดูก่อนนะฮะว่า 13 step จะเป็นยังไง ก็มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราตามคู่มือเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มันก็จะแปลงร่างจากหุ่นยนต์เป็นรถได้ง่ายนะครับ นี่ฮะ ออกมาก็กลายเป็นรถได้ ดูใช้ได้เลยนะครับ ส่วนท้ายน่าจะมีตัวตู้คอนเทนเนอร์มาวางหน่อยนะครับ นี่มันโล่งๆไปนิดนึงเป็นขาอย่างเดียวเลยนะฮะ ขากับล้อ อย่างที่บอกไปมันก็เป็นรถนะมันก็ดูเป็นรถเข้ากับช่องเราดีนะครับ ช่องเราก็รีวิวรถมาหลายอย่างแล้วก็มาดูรถ Transformer บ้าง คราวนี้ Chain Claw 4 step นะครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับ แปลงร่างจาก หมาป่ากลายเป็นเลื่อยไฟฟ้า เอ้ย อันนี้เท่ดีเลย นี่ กลายเป็นเลื่อยไฟฟ้าแล้ว ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายกว่าตัวก่อนหน้านี้อีก คราวนี้เราก็เอา Chain Claw ให้ Optimus Prime ถือนะครับ ก็จะเป็นอาวุธของ Optimus Prime โอ้โห เท่ดีนะนี่ อันนี้ราคาเท่ากันกับเมื่อกี้นะครับ ก็คือ 16 เหรียญกว่าๆหรือว่า 1,200 บาทนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ผมยังมีอีกนะครับ ถ้าใครอยากดูต่อไปเนี่ย ติดตามกันไว้เลยนะครับ ช่อง Zunggag ครับ และใน Facebook นะครับ มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ ไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ แล้วเราก็มีปุ่มจอยให้กดนะครับ ตอนนี้มีคนกดปุ่มจอยแล้วเป็นสมาชิกของเรานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ใครอยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ